การจัดการฉากบนเวทีนะคะ กรณีที่เราเลือกฉากมาใช้งานแล้วนะคะ เป็นฉากห้องนอน ถ้าเราต้องการที่จะจัดการฉากนี้โดยเราอยากจะเปลี่ยนฉากหรือว่าลบฉากออกเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ วิธีการก็คือเราเลือก ตรงฉากสังเกตบนเวทีเนี่ยจะมีฉากตรงนี้ปรากฏอยู่นะคะ จากนั้นให้เรามาคลิกที่ เมื่อเราคลิกที่ฉากเสร็จแล้วให้เรามาคลิกในส่วนของฉากหลังนะคะ เราต้องคลิกในส่วนของฉากหลังตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นตรงส่วนของฉากหลังตรง ที่เป็นส่วนของการแก้ไขจะปรากฏขึ้น ให้เราคลิกที่ปุ่มฉากหลัง ในส่วนนี้นะคะก็จะมีฉากหลังปรากฏอยู่2ฉาก ฉากอันแรกจะเป็นฉากสีขาว อันที่2จะเป็นฉากห้องนะคะ ในการที่เราจะลบฉากพื้นสีขาวออกไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่บนเวที เราต้องลบทิ้งออกไปนะคะ ในส่วนนี้วิธีการก็คือให้เรากดเมาส์ขวา แล้วเลือกคำสั่งลบ นี่คือวิธีแรก วิธีที่2ก็คือเราสามารถคลิกที่ปุ่มถังขยะตรงนี้ได้เลยนะคะลองดูนะคะ มันจะมีปุ่มถังขยะอยู่มุมบนขวาของฉากหลัง ฉะนั้นแล้วแต่ว่าเราจะเลือกลบวิธีไหนได้ทั้งสองแบบเลย คลิกที่ถังขยะนะคะ อันนี้ก็จะลบออกไป ทีนี้ในส่วนของฉากอันนี้เราจะยังคงไว้นะคะ แต่เราสามารถที่จะปรับแก้ไข โดยการทำอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือเพิ่มข้อความได้นะคะ โดยการเลือกที่เครื่องมือข้อความ แล้วมาคลิกในส่วนของการสร้างข้อความบน ฉากอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มข้อความลงไป ตรงนี้เลือกตัวอักษรนะคะ เราสามารถเลือกตัวอักษรมาแสดงผลได้นะคะ ต่อมา ในส่วนของสี เราจะปรับแต่งสีนะคะ แล้วเราก็เทสีลงไป ตรงฉากที่เราเลือกไว้นะคะ อย่างที่3ที่เราสามารถจะจัดการได้ก็คือการเลือกด้วยเครื่องมือ เลือกอันนี้นะคะ จากนั้นจะปรากฏเครื่องมือพลิกภาพ ซึ่งจะมีพลิก แนวนอนแล้วก็พลิกในแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาพลิกในแนวนอนนะคะ สังเกตว่าภาพก็จะถูกพลิก ในแนวนอนนะคะ ก็จะสลับทิศทาง หรือว่าถ้าเราจะพลิกในแนวตั้งนะคะ อันนี้นะคะ คลิกก็จะ เป็นการพลิกภาพนะคะ ในแนวตั้ง อันนี้คือยางลบนะคะ ซึ่งจะใช้ในการลบฉากนะคะ อันนี้เพิ่ม ส่วนที่เป็น วงกลมนะคะลงไปในฉากถ้ายกเลิกก็มาที่ส่วนของ ย้อนกลับนะคะสำหรับในเรื่องของการแก้ไขฉากก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ